เราก็เข้ามา ในเขต เส้นทาง ไปฝายโบราณ ซึ่งเป็นเส้นทางเก่าที่เราเคยเข้ามาเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามานานหลายปีละ เนื่องจากว่า นิสัยส่วนตัวก็คือ คนเห็นแล้วถ้าอะไรมันโด่งดังก็ปล่อยให้เขา รับภาระต่อไป คนคนท้องถิ่นเรียกว่า โคน โคนเจ็ดหน่วย หรือเขาเรียกว่าโพนดิน หรือเนินดิน แต่ว่ามันมีก้อนหินที่เขาตัดตัดนะ เราก็เข้ามา ในเขต เส้นทาง ไปฝายโบราณ ซึ่งเป็นเส้นทางเก่าที่เราเคยเข้ามาเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามานานหลายปีละ เนื่องจากว่า นิสัยส่วนตัวก็คือ คนเห็นแล้วถ้าอะไรมันโด่งดังก็ปล่อยให้เขา รับภาระต่อไป ก็ไม่เห็น ดำเนินการเท่าไหร่ ก็เลยมา ขอดูหน้าตาฝายโบราณอีกว่ามันจะเป็นเหมือนที่เราดู เมื่อ ปีห้าสี่ไหม นี่หิ่งห้อยน้อยก็พา พี่มนพรายการลุยผ่านเลนมาที่ฝายคนนะครับผมให้ดูภาพมุมไกลแล้วก็ที่ตรงนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่เราได้พากันสร้างเพื่อชาวสกลนครรู้สึกภาคภูมิใจ เออ พี่มนพมาเห็น แล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึก
ถือว่ามีความ มีความภาคภูมิใจครับผมที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่มานำเสนอวัตถุโบราณที่เป็นสมบัติของคนสกลนครเป็นสมบัติของประเทศชาติ ก็ฝากติดตามนะครับในรายการลุยผ่านเลนเราจะนำเสนอเรื่องราวทั้งหมดที่เรากับอาจารย์สันสุนทิพี่หิงห้นพี่หิงห้อยน้อยอาจารย์วรวิทย์
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลครับก็จะออกในตอนปราสาทใน ฝายของโบราณก็ติดตามได้ในลุยผ่านเลนครับ
อืมขอบคุณครับ อันนี้เป็นต้นไฮใหญ่ ต้นไฮใหญ่มาก สูงโอ้แล้วก็เป็น Amazing ครับ ต้นผัดอยู่ฝั่งขวาตรงกลางผัดมีเสาค้ำแล้วมีต้นไม้อื่น อ่าสวยงามมากเอา เทวดาองค์ใดอยู่นี่กะลูกหลานขอผ่านทาง มือเด้อครับเด้อสาธุสาธุ